สบายดีจ้าพี่น้องเบอร์ชื่อทุกคนเด้อจ้า มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า อันนี้กา
เป็ดจ้า
เป็ด อันนี้กา
ลาบลาบเป็ด
ลาบ ลาบเป็ด
ต้มเป็ดผักพี่น้องกลับมาเด้อ
ต้ม
เมื่อเป็นลูกไผ่ละลายอย่างสั่ง
เนี่ยผักกับ
ผักกาด
อืม
มากิน
สบายดี
จ้า
สบายดีจ้าปลาลุงเบอร์ชื่อทุกคนเด้อจ้า
เอาพี่น้องมา
กินข้าวเด้อ
ลาบเป็ดใส่เงินซาวน้อย
ข้าวเศร้าแล้วพี่น้องนี่นะ
ข้าวเช้าเที่ยง
บ่ายแล้ว เปิดโหลดแล้วคือบ่ายสอง
เนี่ย
บรรยากาศ ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ย
โมงหนึ่งละ
อืม
เอายังว่ายังเศร้าอยู่ สบายดีพี่น้อง
คุณไปก็คือชั่วโมงหนึ่งว่านะ
<laughs> เออ ชั่วโมงหนึ่ง
ไปแต่เที่ยง
มาเบาโตดนั่งยิ้มอยู่
เลย
มีคุยแทบเบาโตดนะเนอะ
กินเลยนะกินมา
เขตมีแฟนมีหยังอาซาน หยอกเด้อ
หอนข้างเลยบอกเอาออกเลยเนาะ
น้องเอฟซีเม่นเพิ่นได้อันในซ่องเพิ่นว่าบากกันหน้าวะพอออกไปข้างนอกไม่เห็นอยากใส่มัน
ยามมัน
อยู่บ้านแล้วหอยข้างอยู่บอกว่าหอกเลยเอฟซีว่ะ
บอกออกเลย
ปลาปาก
หอยว่าอยู่หันเลย
หอยนะ
เอามีดมาเชือนเชือนเอา ยังคัดกินไปเบิด มันหยาบเลย
มันจีดึงออกมากินดูดึงอะไร
จางหัวเป็ดอยู่แล้ว
เอาน้องน้อยผู้ใส่ ผู้ใส่จาน อันนี้ใส่จานแต่ว่าเอฟซีเห็นเอฟซีเป็นสีนั่นเป็นสีเล่า
ตรงนั้นมันตากองไว้อยู่นี่
ตักเสร็จอันนั้นแม่
อือจานบริอึด
แล้ว แล้ว
มีตักทองด้วย ต้องมากินเลย
จางโพด
เราเอือบ
ก็ปิ้งหน่อยครับ ตีนมันเด้อตีกปีกมัน
อืมตัวนี้หมอต้มอีกเด้อ
ตื่นแซ่บกว่าบ่
กินตีนมันมันสิได้กินหยัง เนาะมันก็แห้งไปแล้วกระดูกไปแล้ว
ตีนปีกมัน
โอ้แพงเด้อปิ้งหัวปิ้งตีนน่ะ
มันแห้ง
หัวมันทงหนึ่งแสนหา หัวเป็ดน่ะ
เป็นซีพีแล้ว
อืม
จะใส่มะเขืออยู่บ่อ้น
ใช่แล้วผักเป็ดพงซอยเอาน้ำ เนี่ยจะกินเผ็ดบ่ได้ได้
มันซื่อๆอยู่ มันซื่อๆแห้ง
เนี่ยตัวเผ็ด ต้นนี้จะกินไปแล้วเผ็ดแล้วจะทำหูน้ำตา
เผ็ดอยู่อยากแพ้
อืม
กิน นั่งดีๆลุง อย่าเห็ดเงินนะ หมูนั่งยังบ่เห็ดเงินเห็ดเล่น อืม
นี่ซีดมันน่ะลูกนี่ ทางมัน
นั่งแล้วผมจะกินได้
บ่ปานใดดอกประเภทซีดพี่น้องน้องลูกไข่อยู่
อืม บ่มัก
กันกินแล้วก็ค่าแถว
มันกินยาก จักแล้วบดให้มุนๆเนาะ
อืมขนาดต้มบักโดนเนาะคนเนาะ อืม อันนี้เมืองจำพรบ่โอน เชโนน
อืมเมืองอุทุมพร
เมืองอุทุมพรบ่
อืมเมืองจำพรกับคุณแหละ ปักซองพู
อ๋อ อุทุมพร
เขตหยัง
ถามอยู่แล้วว่า
ถ้าโพนขึ้นกับเมืองอย่างเมืองจำพรเหรอ
เมืองจำพร
ถ้าถูกนะ
เมืองอื่นเนี่ย
เออ
แล้วก็ส่วนกับเมืองต้น ไปจำพร
เมืองชนกับต่างหากเนาะ ปากซองขึ้นกับเมืองหยัง
เมืองท่าปังทอง
ตักสองไหม
เมืองจำพรบ่
เมืองสองคอน
อืมเมืองสองคน
สองคอนธรรมะ
โอ้ยหนักเลย ไปเติมถ่านต้มไว้ มันเปื่อย
เป็นมันมันอันเฮิงระบอกมันระบายอยากเนาะ คือแบบแซ่บเนาะ
โอ้จะปั่นนะพี่จ๊ะ
ก็ลมมันปิ้ง
ปิ้งก็แซ่บลงลงต้องปิ้งมันกรอบ
ก็ลม ปิ้ง
มันยังน่ะ
ก็เนี่ยมันตี เอาลมมาปิ้งแซ่บ
อืมเราจะไม่พอ อะไรจังอยากให้เอาไม้ให้เน็บใส่คนนี้ เวลาเพิ่นเว้าในกล้องเพิ่นก็ ไม้กับบ่มีตัวใดเข้าถือกับโทรศัพท์เลย ใช่ตัวใดก็คือว่าบ่ดังซื่อๆอยู่ มันเข้าปากเบิดเลยแบบ เออแนวนั้นแหละ ไม่ต้องมาจ้ำแล้วกัดแล้วมันก็จ้ำอีกบ่เอา
อืม
เอฟซีเป็นเบิ่งเฮาอยู่ ไปตีเตือนมาแล้วไปปรับปรุง ปรับปรุงเอา
ตักมาแนวนี้ซะเอาจ้ำอยู่นี่ เออ
ตกเสาเข็มเนาะ
เอางัวแหละ
กูบาเรียกง่วงบอกละหล่อพี่น้อง แต่จุดทางกลายไปกลายมาแต่มือบอกโสดนิ่มเลยพี่น้อง
ตอนเขาไปกินข้าวหันเฮือนเนาะ เหนื่อยยังหน่อยปะที่ไปตัว
กับเฮาอยู่แล้ว
มันไปดีต้นม่วงเลย
จะพูดหล่อเนาะ
อืม
แล้วก็หล่อกันหล่อ
เป็นดีต้นม่วง
มันง่ายแล้วมันถูกง่าย
ไม่คุยเยอะ ไปคุยกัน
แน่นมากเป็นนี่
แง่มากเหมือนยิ้มใส่ถ้าพนังถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง
เออ นี่อีก ไรงัวบัดนี้ ไปจอดลีต้นมะม่วงมา
โอม่วงบัง
เบี้ยถอดหนา
อันนี้เฮียนเลย
เลิกแล้ว
ทำเจ้าเนี่ยเหรอเฮ้ย
โอ้มันจะจับมือชายใส่แล้ว
ใหญ่ไหมนะลูก
เตะถึกมาเตะ เตะ เตะถึกมาโอ้ยลุงเลย
อย่าเลยพอแล้ว
ไก่นี่ก็หูนะ
พอดีกะ มอง กินข้าวกับน้ำต้มเลย
อืม
คน
อืม
คนบอกกินซีนนะนี่นะ
อืม
ลูกเขาบอกกินซีนจะเห็นอะไร คือจินแห้งมากกับบอกกิน ต้องเฮิง เฮิงที่สุดเพื่อกินซีนนะ มันมันบ่อยากให้กินให้ก็ให้กิน กินแหน่กับป้าเนาะอ้นเนาะ
อืม
อืมมันคอยมึงกูเบา
มีเบอร์บ่วะ หยอกด้วยพี่น้องเด้อ
ว่าเราจะตอบมีแต่เบอร์สองตัวแล้วไม่เกิน
บอกตัวมันจะเบอร์สองศูนย์น่ะ
มือสองโต
กล้าบ่
ผู้เบาเลี้ยงงัวนะ อ๋อขายตัวหนึ่งก็ลักหมื่นตัวได้
เมื่อเอิญผู้บ่าวกินข้าวนะ
งัวพอเป็นคอกเลยขายเบิดหันได้แสนกว่า
เอาลาผีแล้วน้องนะ
ลาปลาลุงจะลูก
อ่าฮะ ลาปลาลุงปลาลุง
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
<laughs> ต้องของไฟ
ลุงนภา
ช่องสื่อเจ้าอะไรลูก ช่องสื่อเจ้า
ลุงนภาสาวเซโนด้วยจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้อง